ตอนที่สี่ วิญญาณถูกสาป เสียงรถบรรทุกมาหยุดหน้าโรงเก็บภาพปั้นต่างๆที่ผมเป็นผู้รักษาผมรีบออกจากห้องพักของผมตรงไปเปิดประตูใหญ่ของโรงเก็บของเพราะท่านผู้จัดการได้บอกผมไว้ว่าวันนี้จะมีภาพปั้นมาเก็บอีกชิ้นหนึ่งพวกที่ติดรถมาต่างจะช่วยกันจัดยกภาพปั้นที่อยู่ในลังไม้ลงจากรถรู้สึกว่ามีน้ำหนักผิดกว่าภาพปั้นทั้งหลายที่เคยมีอยู่ข้างในคนงานจึงเอากระดานมาทอดเข้ากับท้ายรถแล้วเข็นลังใหญ่นั้นเข้าสู่โรงเก็บผมไม่มีความรู้สึกแปลกหรือสนใจต่อการขนย้ายภาพปั้นต่างๆในโรงเก็บนั้นเท่าใดนักเพราะเป็นธรรมดาของโรงเก็บนี้ประเดี๋ยวขนออกประเดี๋ยวขนเข้าเพราะในห้างของผมทำการค้าทางของเก่าที่ใครหาไม่ได้ที่อื่นทางห้างนี้จะมีของแปลกกว่าที่ใดๆในครู่นั้นเองตัวในห้างก็ขับรถเก๋งตามมาเมื่อนำลังใหญ่นั้นเข้าโรงเก็บแล้วในห้างได้บงการกับผมว่าให้หาที่ตั้งรูปปั้นใหม่เข้าแทนภาพปั้นเก่าที่ย้ายขายไปแล้วมีแท่นปูนแท่นหนึ่งมีความกว้างใหญ่พอตั้งรูปปั้นได้อยู่ในระหว่างกลางของภาพปั้นหินอ่อนรูปหญิงกลีกเปลือยร่างคนงานได้งัดลังไม้ออกก็เห็นภาพข้างในซึ่งเป็นภาพปั้นดินศิลาแลงที่เก่าแก่จนกลายเป็นหินไปแล้วภาพนั้นเป็นภาพหญิงโบราณจะจัดว่าโบราณสมัยไหนผมไม่มีความรู้เป็นหญิงที่แต่งกายแบบไทยเก่านุ่งผ้าจีบและห่มสบายเฉียงมีลักษณะการนั่งบนแท่นเป็นลักษณะของหญิงผู้ยิ่งใหญ่ขาข้างหนึ่งอยู่บนแท่นขาอีกข้างหนึ่งห้อยลงจากแท่นแขนหนึ่งเท้าเอวอีกแขนหนึ่งวางพาดมือลงที่หัวเข่าของขาที่วางพับบนแท่นมีกิริยากำลังพูดจาบงการราชการงานเมืองอย่างใดอย่างหนึ่ง รูปปั้นนี้เป็นฝีมือปั้นอย่างเร็วๆและลวกๆไม่สลักสลาอะไรนักเห็นจะเป็นเพราะการปั้นด้วยดินศิลาแลงนี้ต้องรีบปั้นก่อนจะแห้งจึงต้องรีบร้อนปั้นเห็นได้ว่าเมื่อดินปั้นนั้นแข็งตัวเสร็จแล้วไม่มีการสลักตกแต่งอะไรอีกจึงจัดว่าไม่งดงามเท่าเทียมกับรูปปั้นที่มีอยู่มากมายในโรงนั้นทั้งสังเกตว่ารูปปั้นนี้ถูกฝังอยู่ในดินแต่ครั้งใดไม่ทราบทั้งไม่มีการล้างและขัดสีเลยคงมีนโยบายรักษาไว้เป็นภาพโบราณไม่ยอมแตะต้องให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพนั้นหายไปรักษาไว้แม้แต่คราบดินคราบทรายที่ติดอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นรูปปั้นนี้มีขนาดเท่าคนจริงๆปิชาเธอเอารูปปั้นนี้ลงบัญชีไว้เสียเรียบร้อยในห้างสั่งผมครับผมผมรับคำและถามจะมีการขัดล้างตกแต่งหรือเปล่าครับโอ้อย่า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 ทำอะไรเลยรูปนี้ต้องรักษาไว้อย่างเดิมนายว่าจะลงว่าภาพชื่ออะไรครับผม ในห้างนิ่งอยู่สักครู่จึงว่าลงบัญชีว่ารูปเจ้าแม่โบราณก็แล้วกันฉันไม่รู้อะไรมากไม่รู้เป็นรูปผู้ใดสมัยไหนรู้แต่ว่าเป็นของเก่าขุดพบใต้ดินทางใกล้แดนเขมรน่นและภาพนี้ก็อยู่มาหลายเจ้าของแล้วและไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่มีใครสามารถรักษาได้พูดกันว่าอยู่กับใครก็มีอะไรแปลกๆเช่นเจ้าของบ้านจะหมดเนื้อหมดตัวแต่ฉันเห็นเป็นเรื่องขบขันฉันรับซื้อไว้จากเศรษฐีตกยากด้วยราคานิดหน่อย ในห้างเล่าประวัติรูปปั้นนี้เพียงเท่านี้ผมทำงานอยู่กับในห้างค้าของเก่าผู้นี้ในตำแหน่งรักษารูปปั้นต่างๆที่เป็นของเก่าซึ่งผมมีวิชาทางปั้นและแกะสลักเป็นชนิดที่ไม่ได้เรียนมีครูมีอาจารย์อย่างเขาอื่นจึงมีหน้าที่เพียงรักษาและทำความสะอาดเท่านั้นแต่การจะตกแต่งต่อเติมอะไรในรูปปั้นทั้งหลายนั้นไม่มีเพราะมีกฎว่าของเก่าต้องรักษาไว้เป็นของเก่าซื้อขายได้ราคาดีถ้าไปตกแต่งอะไรเขากลับเป็นของเก๊ไม่มีราคา เมื่อในห้างกลับแล้วพร้อมทั้งคนงานผมก็ปิดประตูโรงเก็บจัดแจงดูแลผงและหยักย้ายตามรูปต่างๆปัดเช็ดตามเคยตามความรู้สึกหางตาผมในขณะที่ปัดกวาดมันมีอะไรกระเทือนเคลื่อนไหวอาจจะเกิดจากแสงสว่างและเงากระท้อนก็เป็นได้ถ้าตามความสำนึกที่มันสะกิดและเกิดขึ้นเห็นชัดว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่มีอำนาจเด่นในราศีจะเป็นเจ้านายของภาพทั้งหลายที่ตั้งอยู่ที่นั่นแต่ถ้าท่านจะถามผมว่าเห็นอะไรจึงพูดอย่างนั้นผมก็ตอบไม่ถูกไม่ทราบจะพูดว่าอย่างไรมันคล้ายๆจิตสำนึกให้เห็นและเป็นไปแววๆในจิตว่าเป็นไปอย่างนั้นผมเคยรักษารูปปั้นทั้งหลายที่เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกขายไปซื้อมานี่หลายปีมีอยู่บ้างนานๆที่มันมีคล้ายๆรูปเหล่านั้นจะเคลื่อนไหวได้มีเงาวูบวาบสับสนแต่ผมก็จับได้ว่าคงเกิดจากแสงสว่างที่ทำให้เกิดเงาวูบวาบอีกประการถ้ามองตรงๆมันก็ไม่มีอะไรถ้ามองหางตาโชยๆบางครั้งก็เกิดวูบวาบไปบ้างเวลากลางคืนผมเฝ้าอยู่จึงเปิดไฟสว่างจ้าต่อเมื่อเข้านอนแล้วจึงปิดไฟถ้าไฟมืดก็ชักปอดเหมือนกันเพราะหุ่นปั้นนั้นรูปเท่าคนจริงทั้งนั้นแต่วันนี้ก็กลางวันแสกๆมันมีอะไรสะกิดใจแว่วๆกระเทือนในความรู้สึกลึกๆว่าบัดนี้ได้มีผู้ยิ่งใหญ่ในอำนาจลึกลับเข้ามาร่วมชายคาและคล้ายรูปปั้นหญิงเปลือยเก่าเหล่านั้นจะมีการขยับเนื้อตัวเกรงระย่อซึ่งมันเป็นสัมผัสทางความรู้สึกของผมที่จมและมั่วสุมอยู่กับภาพปั้นที่มีส่วนสัตว์เหมือนคนทุกๆอย่างหากแต่เป็นหินอ่อนบ้างปูนบ้างโดยทั้งวันทั้งคืนมันก็อาจจะจิตใจวูบวาบไปได้บ้างผมจึงสะกดใจอยู่เพราะก็รู้เห็นว่าหินอ่อนเอ่ยปูนเอ่ยจะขยับตัวได้อย่างไรและอีกรูปปั้นใหม่ก็ดินศิลาแลงทั้งแข็งและหนักจะสำแดงอะไรได้แต่เท่าที่มีจิตแววๆมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากได้ฟังเรื่องราวของรูปปั้นนี้จากปากในห้างก็ได้ ในเย็นวันนั้นผมใส่กุญแจโรงเก็บแล้วออกไปหาเพื่อนๆแถวใกล้สุริวงศ์เพราะว่าโรงเก็บอยู่แถวสีลมใกล้บ้านเพื่อนผมชวนเพื่อนดื่มสุราตามเคยพอรับประทานอาหารแล้วคุยกันบ้างขนาด สามสี่ ทุ่มก็กลับโรงเก็บรูปปั้นผมไขกุญแจและปิดประตูอย่างเดิมให้แข็งแรงพอก็ผะมาห้องพักของผมไฟเปิดอยู่สว่างอดมองดูรูปปั้นใหม่นั้นไม่ได้เป็นภาพดำๆเปลอะๆแต่ท่าทางสง่านักดูมีอำนาจเด่นกว่าใครดูคล้ายๆรูปนั้นกำลังมองผมเช่นกันผมมีฤทธิ์สุราคลึ้มๆอยู่ก็ยิ้มให้แก่รูปเจ้าแม่นั้นหน่อยหนึ่งแล้วเดินผละไปยังห้องนอนของผมผมล้วงกุญแจหยิบกุญแจห้องแล้วล้วงอีกทุกกระเป๋าแต่กลับไม่พบกุญแจหายังไงก็ไม่พบผมไปทำกุญแจหายเสียที่ไหนกันนี่โกรธตัวเองที่เผลอเลอทำกุญแจหายหรือจะลืมไว้ในห้องละมังเพราะกุญแจห้องผมเป็นกุญแจเร็วๆเวลาใส่ไม่ต้องมีลูกก็ใส่ได้เพียงบีบเข้าไปก็ลั่นแชะติดเลยว่า แย่เลยจะปีนจะป่ายก็ไม่มีทางถ้าจะต้องงัดสายยูเสียแน่นอนมิฉะนั้นต้องนอนตากยุงอยู่กับแม่พวกเปลือยชาวกรีกและเจ้าแม่ใหม่นั่นเอง ผมงุนงานหมุนเขาจับดอกกุญแจพลิกไปพลิกมาแต่เอ๊ะ พ่อเจ้าแม่คุณกุญแจเกิดลั่นเป็นสปริงดังแช็กแล้วกุญแจก็หลุดออกโดยไม่ได้ไขเลยผมใจหายวูบเอ๊ะมันหลุดได้อย่างไรกันผมเดินเข้าห้องอย่างงงๆปิดประตูใส่ก่อนก็พบว่าพวงลูกกุญแจนั้นผมลืมวางทิ้งไว้ที่โต๊ะทำงานของผมเองผมนั่งเก้าอี้อย่างมึนงงหยิบดอกกุญแจขึ้นพิจารณาอย่างโง่ๆมันก็ไม่มีทางจะรู้ได้ว่ามันหลุดได้อย่างไรยิ่งดูก็ยิ่งโง่เลยวางกุญแจไว้อย่างเก่าจัดแจงอาบน้ำที่มีห้องส้วมรวมอยู่ด้วยในห้องพักนั้นเสร็จแล้วก็เข้าที่นอนลืมปิดสวิตช์ไฟห้องใหญ่ไว้รูปปั้นจึงเอื้อมมือปิดเพราะผมทำสวิตช์ไว้ใกล้ที่นอนแต่ไฟห้องนอนคงเปิดไว้สว่างตลอดคืนเพื่อมีผู้ร้ายมางัดประตูนอกและขโมยรูปปั้นต่างๆผมจะได้ลุกขึ้นขัดขวางได้โดยไม่เปะปะมืดงมผมได้ปืนจากในห้างไว้หนึ่งกระบอกจึงอุ่นใจ ผมจะหลับไปนานเท่าใดไม่ทราบก็เกิดฝันประหลาดขึ้นผมฝันว่าผมนั่งเขียนหนังสืออยู่ในห้องได้กลิ่นหอมอย่างไทยๆกลิ่นแก่นจันทร์กลิ่นชะลูดอบเชยผมจึงหันไปพบหญิงโบราณอย่างในภาพปั้นนั่นเองแต่หญิงนี้มีผิวขาวห่มสบายเฉียงนุ่งจีบเดินหน่วยนาดเข้ามาอย่างสง่ามีราศีในฝันผมตกใจพูดลุกขึ้นยืนคล้ายจะหนีแต่นางนั้นกลับทำท่าตกใจเช่นกันเลิกคิ้วสูงตาเบิกกว้างหน้าที่สวยสะดุดตานั้นบอกความเสียใจอยู่ลึกๆกำยานเธอหนีฉันเธอจะหนีหรือ เธอหยุดชะงักผมยืนงงและรู้สึกกลัวนัก กำยานขาฉันตามเธอมานานแล้วตามหลายชั่วชีวิตเธอเธอเกิดที่ใดฉันก็ตามเธอไปทุกแห่งเธอไม่ใช่หรือที่เป็นผู้ปั้นรูปฉันไว้ปั้นเมื่อสมัยโน้นกำยานที่รักของฉันเธอกับฉันเป็นอะไรกันไม่ได้เพราะอะไรเธอก็รู้ดีฉันเป็นมเหสีพระเจ้าแผ่นดินแต่เธอมีฐานะเพียงมหาดเล็กแต่เรารักกันกำยานขาเธอปั้นรูปฉันขึ้นเพราะความรักฉันแล้วเธอเอารูปปั้นฉันไปไว้ในห้องนอนเธอเธอกอดรูปปั้นฉันเธอร้องไห้เธอหลับกับรูปปั้นตลอดคืนทุกๆคืนเป็นเวลานานปีกำยานเอ๋ยกำยานสุดที่รักของฉันเธอได้ตายลงเพราะหมดกำลังทั้งอดอาหารและหมดกำลังใจเสียใจอะไรในฉันกำยานขาเธอไปเกิดแห่งใดฉันก็ตามเธอไปทุกแห่งวิญญาณฉันได้เข้าสิงในรูปปั้นนั้นโดยเธอเป็นผู้เรียกร้องฉันทุกคืนทุกวันจนฉันตายลงวิญญาณฉันก็สิงอยู่ในภาพนี้ตลอดมาแต่กำยานขาฉันถูกฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลานานเมื่อครั้งมีสงครามครั้งกระโน้นแล้วแผ่นดินไหวบ้านเธอดินทรุดรูปปั้นฉันจมดินลงยิ่งนานปีฉันยิ่งจมลงไปลึกในระยะนั้นไม่มีโอกาสจะไปตามเธอได้เลยฉันได้แต่ร้องไห้อยู่ใต้ดินคนเดียวกำยานเอ๋ยเธอไปเกิดรอบๆจักรวาลฉันได้แต่ดูเธอแต่ฉันตามเธอไม่ได้เมื่อฉันไปเข้าฝันใครคนหนึ่งเขาจึงได้ไปขุดดินเอาฉันขึ้นมาแล้วเขาก็ขายฉันไปทุกๆแห่งฉันก็ตามเธอหาเธอเป็นเวลานานปี ในที่สุดฉันก็รู้ว่ากำยานอยู่ที่นี่ฉันจึงดลบันดาลให้ฉันได้มาอยู่ที่นี่เราพบกันแล้วทำไมกำยานจะหนีฉันกำยานจำฉันไม่ได้หรือโธ่กำยานโปรดตั้งสติรำลึกความหลังนึกดูให้ดีนึกถึงหญิงคนหนึ่งที่เธอรักและฉันก็รักเธอ เธอพูดไปร้องไห้ไปอย่างน่าสงสารในความฝันผมค่อยๆรำลึกชาติเดิมได้จริงแล้วเมื่อครั้งกระโน้นผมคือมหาดเล็กและเธอคือมเหสีของเจ้าผู้ครองนครนั้นในฝันว่าผมนึกออกเป็นเปลาะๆไปภาพปั้นผมปั้นด้วยมือผมเองใช้ดินที่ขุดลึกไปถึงดินซีเมนต์มาปั้นผมปั้นด้วยความคุ้มคลั่งปั้นอย่างจดจำท่าทางของนางโดยจิตสำนึกต้องการเป็นรูปเร็วๆโดยไม่มีการประดิษฐ์ให้งดงามแต่อย่างใดรีบให้เป็นรูปสมมุติเมื่อแห้งแล้วผมจะได้กอดได้รัดมุ่งมั่นเองอย่างจริงใจแน่วแน่ผมพอมีความสุขไม่ห่างรูปปั้นนี้เลยด้วยความเกรงกลัวใครจะมาเห็นรูปปั้นนี้แล้วมาทำการขัดขวางผมผมจึงขุดหลุมใหญ่ลึกมีไม้ประกับไว้จัดกลบดินเป็นหลังคาทำบันไดทอดเดินขึ้นลงได้ห้องใต้ดินนี้ผมจัดทำให้ลึกลับคนในบ้านไม่รู้เลยนอกจากมารดาผมเท่านั้นที่ผมไม่ปิดบังแต่ผมบอกกับมารดาว่าผมปั้นรูปนั้นไว้บูชาเพื่อความเจริญยั่งยืนเพราะผมจุดธูปจุดเทียนบูชาก่อนเขากอดเขาจูบรูปนั้นโดยยังถือมั่นว่านั่นคือหญิงสูงศักดิ์เกินกว่าผมผมรักแต่ผมต้องบูชาเธอ ในฝันว่าขณะที่ผมกำลังรำลึกชาตินั้นเธอยืนมองพอผมยิ้มและจ้องเธอเท่านั้นเธอก็ร้องเสียงดังกำยานจำฉันได้แล้วขาดคำเธอเราต่างโผล่เข้าหากันกอดและร้องไห้ด้วยกันกอดกันแน่นราวกับกลัวจะจากกันอีกแต่ในที่สุดผมก็ตกใจตื่นผมลืมตาอยู่ในมุ้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปปกติผมก็คงนอนคนเดียวอย่างเดิมประตูห้องก็ปิดผมใจเต้นรัวมีความเสียดายอะไรใจคอหวามย้อนคิดถึงความฝันผมสงสารเธอจับใจแล้วก็ร้องไห้ออกมาทั้งทั้งกำลังตื่นไม่ใช่ฝันหัวใจรัวริกมีทุกข์ใจอะไรอย่างที่สุดผมอยากให้ความฝันนั้นเป็นจริง เวลานั้นคงดึกมากแล้วแต่ผมกลับมีหัวใจระทมไปตามที่ฝันผมผุนผันเปิดไฟห้องใหญ่แล้วเปิดประตูห้องออกไปจิตใจของผมไม่ใช่อย่างเดิมเสียแล้วรูปเจ้าแม่นั้นมองผมอยู่ผมโผล่เข้าหาแล้วกอดรูปปั้นนั้นร้องไห้แล้วบ่นอะไรออกมาบ้างก็สุดจะจำเอามาเล่าให้ฟังได้ผมเฝ้ากอดรัดร่างหินแข็งทื่อนั้นอย่างไม่ลืมหูลืมตาและบัดนั้นเองกลิ่นหอมอย่างไทยๆโบราณก็เกิดขึ้นร่างปั้นหินแข็งได้อ่อนนุ่มอย่างคนผมทั้งตกใจและดีใจบอกไม่ถูกร่างกายของเจ้าแม่ที่ผมฝันเมื่อหลับได้กลับมาปรากฏอีกในยามตื่นร่างนั้นได้กอดตอบผมและต่างคนต่างจูบกันแม่เจ้าประคุณเอ๋ยแม่ช่างหอมอะไรอย่างนั้นเนื้อตัวหอมกลิ่นประทินผิวที่อาบไว้เธอจะเป็นอะไรผมไม่คำนึงจากร่างกายหินปั้นแล้วมาเป็นคนจริงดังนี้เธอคือใครกันเล่าความระรวยใจความหวามใจตามที่ในฝันได้ครอบคลุมใจจนตื่นแล้วมีสติอย่างคนธรรมดาก็ยินดีในรสรักความกลัวที่ควรกลัวไม่มีเลยท่านทั้งหลายย่อมทราบดีว่าเธอเป็นใครและเป็นอะไรที่มาพบผมในลักษณะนี้แต่ผมไม่สนใจเสียแล้วใจมุ่งอยู่แต่เจ้าแม่ที่ติดตามผมมาโดยว่าผมชื่อกำยานในสมัยโน้น ผมกอดประคองเธอเข้าไปในห้องนอนปิดประตูแล้วพอรักกันและแล้วก็เป็นอะไรอะไรเลยไปอีกเช่นที่หญิงชายทั่วไปจะพึงเป็น เสียงรถยนต์นอกถนนวิ่งเสียงคนทั่วไปตื่นแม่นางราชินีแห่งเชื้อกัมพูชาสะดุ้งเลิกลักพลาดจากผมฉันต้องประจำที่เดิมพูดแล้วรีบเปิดประตูห้องผมแสนจะเสียดายแต่ไม่กล้าขัดใจเธอออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อผมวิ่งมาถึงประตูห้องเห็นเธอกลับกลายเป็นภาพเดิมไปแล้วแต่ยังมีเขาว่าร่างยังจ้องมองผมอยู่ผมตามไปกอดรัดอีกสักครู่พอได้สติคืนตัวจากการหลงระเริงรักจึงถอยออกมาอย่างเสียดายผมกลับเข้าห้องอาบน้ำแต่งตัวต้องรีบไปหาอาหารรับประทานถ้าเกิดนายห้างจะมาดูรูปปั้นแต่เช้าจะลำบากพอหยิบกุญแจจะใส่ห้องก็นึกวูบขึ้นมาได้เมื่อคืนกุญแจนี้ลั่นออกเองโดยไม่ต้องใช้ลูกไขก็คือแม่นางนั่นเองดลบันดาลให้เป็นไป วันนั้นพอสายหน่อยนายห้างก็มากับลูกค้าที่จะซื้อรูปปั้นของเก่าผมใจหายวูบเมื่อผู้ซื้อหลายคนได้มายืนจ้องมองรูปปั้นแม่ราชินีของผมผมหึงหวงเป็นที่สุดนึกภาวนาขออย่าให้มีผู้ซื้อติดเนื้อต้องใจรูปนี้เลยถ้าหากเขาเกิดพอใจซื้อไปผมจะทำอย่างไรเล่าผมไม่มีสิทธิ์ในภาพปั้นนี้โดยตราด้วยราคาเงินหรือสิทธิ์ใดๆผมมีหน้าที่เพียงเฝ้าโกดังและรักษายามที่อยู่ในโกดังเท่านั้นการแย่งซื้อรูปปั้นนั้นไม่มีทางหมดหนทางทั้งนั้นใจพวักพะวงเป็นที่สุดผมจะปล่อยภรรยาคืนเดียวของผมไปได้อย่างไรแต่จะทำอย่างไรนึกไม่ออกถ้ามีเงินมากๆก็จะประมูลเอามาแต่นี่เงินไม่มีผมมองดูเจ้าพวกจะซื้อรูปปั้นเหล่านั้นด้วยใจขุ่นมัวมันจะเป็นมารผมมันจะซื้อเมียผมไปผมมองมันอย่างศัตรูและเกลียดชังเธอได้เป็นไทยแก่ตัวแล้วเดี๋ยวนี้เธอมาอยู่กับผมแต่มันจะมาพรากไปเสียอีก เหมือนฟ้าโปรดพวกคนซื้อที่ในห้างมาพากันส่ายหน้ายังไม่ถูกใจแล้วเดินไปดูรูปอื่นผมโล่งหัวอกถ้าไม่มีใครอยู่ผมจะโผล่เข้ากอดเธอและปลอบเธอรับขวัญเธอว่าเธอไม่ต้องตกไปเป็นสมบัติของใครเธอยังคงอยู่กับสามีที่รักของเธอแต่ที่คิดนี้ทำไม่ได้ได้แต่ก้มหน้าเดินตามหลังนายห้างที่เดินพาแขกชมรูปปั้นอื่นๆในวันนั้นนายห้างขายรูปปั้นอื่นไปได้สี่ห้ารูปล้วนแต่เป็นหินอ่อนเป็นภาพหญิงกรีกเปลือยที่ส่วนสัตว์งดงามยั่วยวนตาผมโล่งใจไปวันหนึ่งพอตกค่ำผมก็หวานใจแก่เจ้าแม่ราชินีของผมตลอดคืนตอนจวนรุ่งแม่นางในรูปปั้นก็บอกลาไปเข้ารูปปั้นตามเดิมแล้วกระซิบกับผมว่า วันนี้จะมีคนมาซื้อรูปปั้นอีกแต่ไม่ใช่ฉันหรอกรูปอื่นๆน่ะ ตามที่เจ้าแม่ราชินีบอกเป็นจริงทุกประการมีคนมาอีกหลายรายแต่ไม่ชอบรูปแม่นางชมว่าเก่าจริงเป็นของมีค่าแต่ไม่สวยฝีมือปั้นเร็วมากเลยซื้อรูปอื่นเป็นการประหลาดมากที่หมู่คนมาซื้อจริงๆผิดธรรมดากว่าแต่ก่อนนานๆจะมีคนมาซื้อนานๆจะมีเพิ่มเข้ามาโดยนายห้างซื้อและแลกเปลี่ยนมาแต่หมู่นี้คนซื้อมาทุกวันแล้วก็ซื้อทุกเที่ยวจนรูปปั้นชักบางตา คืนหนึ่งผมถามแม่นางว่าถ้าใครๆมาซื้อพวกเหล่านั้นไปหมดก็จะเหลือแต่แม่นางเท่านั้นเองแม่นางไม่กลัวว่าจะเกิดมาซื้อแม่นางบ้างหรือ ซื้อนางพวกนั้นไปให้หมดสิดีเธอหวงหรือแม่นางหันมาเล่นงานผมพุทโธฉันจะหวงไว้ทำไมฉันกลัวว่าเขาไปกันหมดเหลือแต่แม่นางไม่ต้องถูกซื้อไปด้วยกระมังผมรีบตอบไปด้วยความหนักใจอ๋อไม่ซื้อฉันแน่ถ้าฉันไม่อยากไปฉันเกลียดไอ้พวกนั้นแต่เธอคงชอบมันเพราะมันสวยมันงามฉันจะบอกให้ก็ได้ฉันเองอะทำให้คนมาซื้อไปเองมันจะต้องไปให้หมดจะต้องอยู่กันเพียงฉันกับเธอเท่านั้นเธอว่าถ้าเป็นดังนั้นก็จะดีมากฉันก็ต้องการดังนั้นผมว่าบ้าง เธอยังเป็นของฉันอยู่นั่นเองแม้จะผ่านเวลามาหลายร้อยปีเธอก็ยังจงรักต่อฉัน เธอพูดแล้วซบหน้าลงที่อกผมผมมีความสุขที่สุดในชีวิตแต่ความหวั่นใจยังไม่หมดเราจะเอาอะไรกับพ่อค้าถ้าได้ราคาเขาก็ขายไปหรือถ้าไม่ได้ราคาแต่เขาไม่ชอบรูปปั้นที่ไม่สวยเขาจะเก็บไว้ให้หนักเงินทำไมคงขายไปอย่างหลุดลุ่ยเพื่อจะหาซื้อรูปปั้นงามๆเข้ามาอีกเขาทำการค้าเขาย่อมไม่ยอมหยุดยั้งมุ่งแต่อย่างเดียวคือกำไรตัวเขาไม่ใช่นักเล่นรูปปั้นแม้แต่ว่ารูปนี้จะเก่ากว่ารูปทั้งหลายทั้งที่มีประวัติประหลาดอยู่เขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งหมดผมคิดดังนี้จึงหารือกับแม่นางดูแม่นางก็เห็นจริงจึงออกความเห็นว่า ถ้าจะให้มั่นใจดีเธอจงเอาไม้เนื้อดีมาแกะรูปชั้นย่อลงเล็กๆจะได้ซ่อนได้เฉพาะตัวแล้วเธอกอดรัดรูปแกะไม้นี้เสมอๆวิญญาณฉันจะมาสิงในรูปใหม่เลยแม้เขาจะขายรูปเก่าไปก็เชิญเขาขาย ผมเห็นดีด้วยกับความคิดของแม่นางรุ่งขึ้นจึงหาไม้พุทธมาแกะลอกแบบรูปปั้นใหญ่แกะไปตามความสามารถงูงูปลาปลาแต่ก็รู้สึกว่าได้รูปดีเหมือนกับรูปปั้นนั้นทีเดียวจะผิดกันก็เพียงผมไม่ได้แกะสลักอย่างรูปนั้นยกตัวขึ้นลอยผมแกะเพียงยกตัวนูนขึ้นเล็กน้อยในแผ่นกระดานไม้พุทธมีความลึกความตื้นพอสมควรทำขนาดเล็กพอสอดไว้ใต้หมอนที่หนุนหรือถ้าไปไหนก็พอใส่หน้าอกเสื้อได้ผมได้กอดได้จูบภาพแกะใหม่นั้นเสมอๆเพื่อให้วิญญาณเข้าสิงที่ใหม่แต่รู้สึกว่าจะยากเอาการเพราะจิตใจมันคอยแต่ไปนึกถึงภาพเก่าอยู่เสมอเดินเข้าเดินออกจะเห็นรูปแม่นางนั่งมองผมดวงตาที่ปั้นไว้ปนๆเหมือนมองผมอยู่เสมอ วิญญาณจะเข้าสิงรูปใหม่หรือยังผมไม่ห่วงอะไรนักเพราะผมได้สุขใจกับแม่นางราชินีเนื้อหอมอยู่อย่างผาสุกทุกคืนแต่แล้วคืนมหาวินาศก็ได้บังเกิดขึ้นกับผมคืนนั้นผมหลับอย่างผาสุกกับแม่นางกลางดึกผมตกใจตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกร้อนแทบหายใจไม่ออกพอตกใจตื่นก็รู้สึกว่ามันคือไฟและไม้แตกโผงผางเสียงคนอื้ออึงอยู่ข้างนอกผมผุดลุกขึ้นแม้จะคุมสติได้แล้วก็ตามแต่อำนาจของไฟที่รุมร้อนทำให้ใจเสียผมเปิดประตูใหญ่ทางออกแล้ววิ่งวนกลับเข้าห้องนอนโกยเสื้อผ้าและของใช้ทิ้งในบ่อน้ำภายในโรงใหญ่นั่นเองเพราะในห้างได้ทำไว้ให้มีน้ำเผื่อไว้ใช้ดับไฟและทั้งบ่อน้ำนั้นจะได้ตักขึ้นล้างขัดรูปปั้นต่างๆได้ ผมเอาเสื้อผ้าและของใช้พอสมควรทิ้งในบ่อแล้วก็ห่วงภาพปั้นใหญ่เป็นกำลังห่วงเท่าชีวิตผมผมเข้าเข็นเข้าผลักภาพที่หนักนั้นยังเป็นบ้าแต่แม้จะออกแรงปานใดรูปปั้นหนักนั้นก็ค่อยเขยื้อนทีละน้อยความร้อนของเปลวไฟและควันไฟผมสำลักและเรี่ยวแรงชักจะหมดไปผมได้ยินเสียงตวาดของใครดังแข่งกับเสียงลุกฮือของไฟแล้วตัวผมก็ถูกกระชากผมจึงรู้ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสองคนเป็นคนกระชากผมออกจากกองไฟผมได้พยายามดิ้นรนจะขอกลับเข้าไปลากรูปปั้นแม่ทูลหัวของผมแต่ก็ทานกำลังพวกดับเพลิงและลูกเสือไม่ไหว ทันใดนั้นท่ามกลางกองเพลิงที่เจิดจ้าภายในโรงเก็บผมเห็นแม่นางราชินียอดหัวใจของผมกำลังวิ่งว้าวุ่นอยู่ในกลุ่มเพลิงผมร้องตะโกนชี้มือให้พวกดับเพลิงดูแต่เขาไม่สนใจคงฉีดน้ำตามหน้าที่โอ้ยคุณครับผมทนไม่ไหวแล้วผมสะบัดหลุดวิ่งถลาเข้าหากองไฟที่จะเผาแม่นางผมไม่ห่วงตัวผมเลยแต่วิ่งเข้าชิดไฟได้หน่อยเดียวผมก็ถูกจับอีกหลังตัวออกมาห่างรู้สึกว่าผมถูกต่อยอย่างแรงสองสามทีก็หมดความรู้สึกไป มารู้สึกได้สติอีกครั้งที่บ้านนายห้างผมได้รับการพยาบาลจากคนในบ้านนายห้างและรู้ว่าเวลานั้นเป็นรุ่งขึ้นอีกวันแล้วผมผวาร้องโวยวายจะไปยังที่ไฟไหม้อีกผมร้องแต่ว่ารูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นทุกคนจับผมไว้แล้วมีเสียงนายห้างพูดว่า ปรีชาแกตั้งสติให้ดีอย่าห่วงเลยรูปปั้นนั้นมันหมดปัญญาจริงๆที่แกจะรักษาไว้ได้ฉันขอบใจแกที่รักหน้าที่ดีที่สุดแกได้พยายามแล้วที่จะเอารูปปั้นนั้นออกจากกองไฟจนตัวแกเองก็หมดตัวเหลือแต่ร่างกายเท่านั้นเสื้อผ้าที่แกใส่บ่อน้ำไว้น้ำถูกไฟล้อมก็แห้งหมดไฟเลยไหม้เสื้อผ้าแกจนหมดสิ้น ผมฟังนายห้างพูดแล้วใจลอยผมหมดทุกอย่างแล้วแม่ทูลหัวผมไปไหนเล่ารูปปั้นนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วผมนึกถึงรูปแกะไม้แผ่นเล็กผมแทบช็อกสิ้นใจลงบัดนั้นผมผวาผวังแต่ขนเสื้อผ้ามัวเข็นมัวผลักรูปปั้นใหญ่จนลืมว่าผมเอารูปปั้นแกะสลักแผ่นเล็กไปไว้ที่ไหนหรือลงไปอยู่ในบ่อน้ำนั้นกระมังผมได้ขออนุญาตจากนายห้างขอกลับไปค้นก้นบ่อเพื่อหาของอะไรบางอย่างของผมเมื่อนายห้างอนุญาตแล้วผมก็กลับมายังกองเพลิงที่มอดไปแล้วทางตำรวจสอบถามได้ความว่าผมเป็นคนเฝ้าโรงเก็บหุ่นปั้นนั้นและเอาข้าวของทิ้งลงบ่อจึงยอมให้เข้าไปที่นั่นได้ ไฟมอดหมดแล้วสิ่งแรกที่ทำให้ผมจะขาดใจตายก็คือรูปปั้นของแม่นางนั้นแตกและสลายตัวกองอยู่กับพื้นมันเป็นดินศิลาแลงทนได้แต่แดดและฝนเท่านั้นถ้าโดนเข้าอยู่กลางกองเพลิงที่ร้อนถึงขีดสุดนั้นก็มอดไหม้แตกกระจายยุบตัวลงผมแอบใจสะอื้นค่อยๆเอามือจับกองเถ้าถ่านดินศิลาแลงนั้นด้วยน้ำตาไหลพราก คงงงงันอยู่ที่เถ้าถ่านนั้นอยู่นานจึงได้สตินึกถึงรูปแกะชิ้นใหม่ซึ่งอาจจะไม่ไหม้ก็ได้เพราะยังมีน้ำเลี้ยงอยู่บ้างผมจึงผละมาลงบ่อเสื้อผ้าผมไหม้ไปแล้วยังใช้ไม่ได้แม้จะไม่ไหม้มอดไปทีเดียวเพราะมีน้ำหล่อแต่ก็เกรียมไปเหลืองไปหมดทางใช้ได้ผมคุ้ยเสื้อผ้าโยนขึ้นข้างบนทั้งหมดเพื่อหารูปแกะนั้นแต่ไม่มีเลยก้นบ่อก็เป็นปูนลาดไว้ไม่มีทางที่จะมุดดินมุดทรายไปได้ถ้าเช่นนั้นผมคงลืมไว้ที่เตียงนอนแล้วไฟไหม้เป็นจุณไปแล้ว ผมขึ้นมานั่งเหยียดเท้าที่พื้นบนยังหมดอะไรผมหมดแล้วทุกอย่างเหลือแต่ตัวหมดความหมายเสียแล้วพวกที่บ้านนายห้างมาฉุดมือผมออกจากที่นั่นมาขึ้นรถถึงบ้านนายห้างผมร้องไห้เป็นวักเป็นเวรแต่ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรจึงร้องไห้นายห้างปลอบโยนว่าจะหางานให้ทำอีกและจะให้เงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ตามที่ต้องการผมยกมือไหว้แต่ไม่ใช่ว่าดีใจเลยมีความรู้สึกอยู่ว่าผมเป็นคนหมดความหมายเสียแล้วหมดทุกอย่างที่ต้องการผมปิดเป็นความลับไม่เอ่ยปากเลยว่าผมเสียดายอะไรและมีทุกข์หนักเพราะเรื่องอะไร